สวัสดีทุกคนฮะ วันนี้ครับพ่อผมครับผมถูกเชื้อเชิญนะครับ ให้มาถ่ายคลิปครับผมบทบาทหนึ่งครับผม และเป็นบทบาทที่เหมาะกับพ่อมากครับ เป็นบทบาทที่สร้างขึ้นมาเพื่อพ่อเขาครับผม ไม่มีใครเหมาะไปมากกว่านี้แล้วครับผม
คืออะไร
โจรฮะ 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 ใช่ครับผมพ่อผมไม่ได้เป็นโจรฮะอันนี้นะ
นี่เรามาถ่ายกับช่องอะไรเนี่ย
มาถ่ายกับช่อง Happy Channel ฮะ
พี่ Channel
ใช่ครับผมเขา
ไหนโจรอยู่ไหนเนี่ยขอดู
นี่ฮะ
หน้าโจรหน่อยไหนโจรเนี่ยเหรออ๋อนี่โจร
ค่ะโจร
อันนี้
เป็น
ต้องไปขู่เขาใช่ไหม
เป็นหัวหน้าโจรนะคะ
อันนี้หัวหน้าโจร
หน้ามาเฟีย
โอ้นี่โจรเหรอเนี่ยดูหน่อยดิเฮ้ยนี่มัน
500ครับผม
โอ้โหห้าง300ก็พอ รู้สึกไงอะรับบทหนักปะเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้ชิวๆแล้วขนาด
แต่หน้าให้ไม่ต้องกลัวหรอก
รับบทหนักเป็นหมู
ได้แบบเป็นหมูเหรอแล้วนี่เราอะเรามาทำอะไรอะ
มายืนดูครับผม
อ๋อให้กำลังใจนะมาให้กำลังใจ
ยืนชม
นี่อะไรหน้าเหมือนเมาค้าง
ยังเพิ่งตื่น
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเราจะเบาๆหน่อย
โอ้เธอเป็นขอทานเธอจะหน้าใสแบบไปไม่ได้นะเราต้องทำให้มันแบบเนียนๆอ่ะ
ขอทาน
นี่อะไรอะขอทานนะไม่มี
ขอเงินเติมเกมหน่อยครับ
นี่หน่อยนั่น
โอ้โห
ให้ลงเท้าไปที่หนึ่งหัวเราะหัวเราะ
ตาบอดด้วยจ้า ได้บุญได้กุศลนะจ้า
เดี๋ยวนี้มีข้ออ้างเหรอโบเดี๋ยวปั๊ด
นี่เธอ คนตาบอดเธอยังจะตบอีกเหรอ
เจ๊มีอะไรครับ
ก็ไอ้สองคนเนี้ยขโมยตังค์เจ๊ไปจัดการให้เจ๊หน่อย
ได้ครับเจ๊
มา
นี่อะไร
ดูพ่อ
นะ
ดูพ่อ
แอบซุ่มเหรอนี่ก็โจรมะเนี่ยนี่ลูกโจรมะเนี่ย
ดูโชว์แสดง
เฮ้ยแจกตังค์เลย
ไม่
เชฟจัดการดิ
เฮ้ยยังกลับไม่ได้นะ รู้ว่าเล่นอยู่ใคร นี่เจ๊เดินซอย7
นะ
นะ
นี่ไม่นะนานนะ นี่เจ๊เดินซอย7นะ
ติดกัน
นี่เจ๊เดินซอย7นะ
เชษจัดการ
เฮ้ยยังกลับไม่ได้นะ รู้ว่าเล่นอยู่ใคร เนี่ยเจ๊เดินซอย7นะ
นะเฉย
นะ
หันไปมองด้วยหันไปมองสวยเป็นไง
เกรง
เก่งทำไมชีวิตจริง
ไม่เหมือนถ่ายโดดน้ำสบายกว่า
ทำเป็นแกล้งเล่นไม่เป็นไงทำเป็น
เป็นไง
แกล้ง
พ่อเล่นดีไหม
เล่นดีป่ะ
ก็ได้แหละได้แหละ
เต็มเลย
แน่เหรอให้9ก็ได้ยังถือว่าโอเคอยู่
อ่ะเล่นให้พ่อดูหน่อย
ยังไม่เต็ม10ใช่ไหม
ลองเล่นดิ
เอาไปดิอ่ะ
บทอะไรนะพ่อนะบทอะไรนะ
เป็นมาเฟีย
มาเฟียแต่ดูผมเนี่ยต้องใส่ feeling เข้าไปหน่อย
ครับเจ๊เอ้ายังไปอีกไปดิ
ไปเจ๊ยืน
เจ๊มายืนเจ๊มายืนเจ๊มายืน
เจ๊เรียก
ไปแชมป์กลับได้
ครับเจ๊เอ้ามองอะไรไปดิกลับไปแล้ว
โอ้โหโคตรโหดอ่ะ
นี่ไง ดูเป็นไงดูพ่อดู เป็นไงผมนี่ก็เป็นบทที่พ่อผมนะฮะต้องมาเล่นในเรื่องโจรในคราบขอทานนะผมใครอยากจะดูคลิปเต็มนะฮะสามารถไปติดตามดูได้ที่ช่อง Happy Channel เลยนะผมเดี๋ยวเขาก็จะลง on air แล้วทุกคนนะอย่าลืมไปติดตามดูนะครับผมงั้นสำหรับวันนี้นะครับพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเอาไว้เจอใหม่ครั้งหน้าครับผมเฮ้ยไปแล้ว
อ้าวไว้กล้อง
ไปครับเจ๊ไป เจ๊ เจ๊ ไปครับไปแล้ว